สวัสดี 3 ตุลาคม 2565 ครับ สำหรับสินมั่นคงอะนะฮะจะรอนานถึง 5-10 ปีเลยไหมคะ อันนี้ก็เป็นคำถามเนาะที่เราคิดว่าจะรอนานแต่ว่าตามกรอบเวลาตามแผนฟื้นฟูนะครับเขามีระยะเวลานะครับฟื้นฟูกิจการเนี่ยไม่เกิน 5 ปีนะครับ แต่ตามข้อกำหนดกฎหมายนะครับ อาจจะ เลื่อนได้บ้างนะครับ แต่ว่าการเริ่มการจ่ายเนี่ย คือเราไม่ต้องรอ 5 ปีนะครับเขาถึงจะจ่ายเรานะครับเขาจะเริ่มจ่ายเราเนี่ยตามแผนฟื้นฟูนะครับ หลังจากที่ได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหนี้อย่างเรา แล้วก็ศาลเห็นชอบด้วยนะครับเขาก็จะเริ่มจ่ายนะ ช่วงราวๆประมาณมิถุนาปี 66 คือปีหน้านะครับ คือ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะนี่ครับดูรายละเอียดนะที่ตามนี้นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนก็ได้ครับคำถามที่บอกว่ายื่นฟื้นฟูกิจการนะครับใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 5 ปี หมายความว่าสินมั่นคงเนี่ยจะหยุดการจ่ายสินไหมโควิดไปอย่างน้อย 5 ปี จริงหรือไม่ อันนี้เขาตอบไม่จริงนะครับ เพราะว่าตามแผนฟื้นฟูเนี่ยเขาต้องจ่ายนะต้องเริ่มจ่ายนะครับ เริ่มจ่ายเราได้ประมาณช่วงมิถุนาปี 2566 คือปีหน้านะครับมิถุนาปีหน้า และในระหว่างที่เขาฟื้นฟูเนี่ยถ้าเขาจ่ายตามแผนได้นะครับ ไปเรื่อยๆตามแผนนะครับ และก็ต้องแจ้งนะครับทาง เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ด้วยนะครับ อัปเดต เรื่องของการดำเนินการตามแผนด้วยทุก ๆ 3 เดือน เท่าที่ผมจำได้นะ ถ้าผมที่อ่านดูนะฮะเขาก็ต้องแจ้งว่าสินมั่นคงเนี่ยทำตามแผนได้หรือเปล่า ถ้าเขาทำได้นะครับ ก็อาจจะจ่ายหมดได้เร็วนะฮะแต่ว่าจะจ่ายเป็นแบบไหนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความที่ว่าเราเห็นชอบเราลงมติเห็นชอบพอใจหรือเปล่านะครับ คือผมก็เชื่อว่าสินมั่นคงเองอ่ะเขาก็อยากจะเร่งจ่ายให้เร็วนะครับ อยากปิดบัญชีอ่ะพูดง่ายๆปิดบัญชีหนี้ตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เขาเนี่ยพ้นสถานะที่จะต้องถูกกำกับดูแลนะครับ ในสถานะฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับเขาก็อยากกลับไปประกอบกิจการอย่างอิสระอย่างเร็วที่สุดนะครับ เท่าที่เขาจะทำได้นะครับ มันก็มีโอกาสครับว่าเราจะได้รับการชำระหนี้ที่เร็ว ก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้ชำระหนี้ที่ช้าก็ได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้นะครับ มีกรอบเวลานะครับไม่เกิน 5 ปี และสินมั่นคงก็เชื่อว่า เจ้าหนี้อย่างเราๆเนี่ยจะได้รับการชำระหนี้นะครับ จากแผนฟื้นฟูนะครับ มากกว่าครับมากกว่าการปิดกิจการแน่ๆนะครับเขาเชื่อแบบนั้น ดังนั้นน่ะเราก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารเนาะจริงๆมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่า ถึงเขาได้ฟื้นฟูเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเดือนธันวาเราต้องไปยื่นขอรับชำระหนี้นะครับ แล้วก็ เราดูตามกรอบเวลาเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรตอนไหนยังไง ถ้าเขาได้ฟื้นฟูนะรอวันที่ 20 นะ ตุลาคมนี้นะครับ จะรู้ผลนะครับ ประกาศคำสั่งศาลออกมานะฮะเอาตรงครับผมรุ้นอย่างเดียวเลย ผมรุ้นให้สินมั่นคงเนี่ยหาเงินมาให้ได้นะครับ แต่จะได้มากน้อยเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ายิ่งได้มากเราก็มีโอกาสได้เงินมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะรอรับเป็นเงินกันซะส่วนมากนะครับ ก็ให้กำลังใจสินมั่นคง เขาทำได้นะครับ เราก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ได้รับเงินด้วยนะฮะและจะไม่ตกเป็นภาระที่อันหนักอึ้งที่กปวด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ